สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market ด้านหน้าที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือปลากัดป่า ก็เป็นปลากัดป่าแก้มแดงนะครับ โดยปลากัดป่าตัวนี้นะครับ ผมก็เลี้ยงไว้ประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือนนะ จะเรียกว่าปลากัดป่าภาคกลางแก้มแดงก็ได้นะครับ มีถิ่นกำเนิดเฉพาะพื้นที่ภาคกลาง อย่างบริเวณแถวๆจังหวัดสมุทรสาคร สมุทรปราการ แล้วก็เขตทางบางขุนเทียนนะครับ ของกรุงเทพ ก็จะมีปลาชนิดนี้อยู่นะครับ ปลากัดป่าแก้มแดง ตัวนี้ก็จะมีอายุประมาณ หก เดือนนะครับ ประมาณ หก เดือน ลักษณะเด่นๆนะครับ ก็คือตรงแก้มเนี่ยจะมีสีแดงสดนะ ลำตัวนะครับ ก็จะมีสีเทาอมแดง ครีบนะครับ ก็จะมีลายเส้นสีแดง แล้วก็มีสีดำนะครับ ปนๆกันนะครับ หางสีแดงสดเลยนะ สำหรับอาหารนะครับ ตอนนี้ผมให้อาหารอยู่หนึ่งมื้อนะ ก็มีสลับกันไปนะครับ อย่างเช่นบางครั้งก็ให้กินอาหารเม็ดนะ แล้วก็มีอาหารสดนะครับ มีหนอนแดง ไรทะเล แต่เท่าที่สังเกตนะครับ ก็กินได้พอๆกันนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ด หรือว่าพวกอาหารสด ไรทะเล หรือว่าเป็นหนอนแดงนะครับ ในทะเลผมก็จะให้เป็น อ่า เป็นไรทะเลสดนะครับ คือเป็นๆนะครับ ส่วนหนอนแดงก็จะเป็นแช่แข็ง บางครั้งก็ให้สลับกันนะครับ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยให้หนึ่งมื้อ ในส่วนของน้ำนะครับ ผมก็จะถ่ายออกนะ แล้วก็เติมใหม่ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ก็จะเริ่มเปลี่ยนน้ำ จริงๆผมซื้อไว้สองตัวนะนะครับสำหรับไอ้ปลากัดป่าแก้มแดงนะ ผมมีสองตัว แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยนะครับ มัน ไม่อยากอยู่นะครับ ไม่อยากอยู่ในโหล ก็เลยกระโดดออกมานะ ปรากฏว่ากระโดดบกนะครับ กระโดดลงไปแล้วก็หาไม่เจอเลยนะครับ หายไปไหนก็ไม่รู้ นึกว่าไม่เห็นซากนะครับ ปัจจุบันก็เลยเหลือหนึ่งตัว เมื่อก่อนจะมีสองตัว ผมเคยนำมาเพาะพันธุ์นะครับ ตอนนั้นมาเพาะพันธุ์ตอนซื้อใหม่ๆนะครับ มันก็ได้ลูกมาน้อยนะนะครับ ได้ลูกมาเหลือไม่กี่ตัว ก็เป็นมาจากมันน่าจะอายุน้อยนะครับ มันก็รัดไม่ค่อยเก่งนะ นะครับ รัดตัวเมียไม่ค่อยเก่ง ตัวนี้มันเป็นตัวผู้ รัดตัวเมียไม่เก่งก็ถึงก็ทำให้นะครับ ได้ ลูกมาไม่มากนะครับ ตอนนี้ผมก็ว่าจะทิ้งไว้ให้ยาวๆหน่อยนะครับ แล้วค่อยนำมาผสมใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ชอบสีนะครับ สีมันก็สวยดีนะ นะครับ สีสวยดี ออกเป็นสีแดงๆ คลิปนี้ก็นำมาให้ชมกันนะครับ ปลากัดป่านะ แก้มแดงนะครับ ที่ผมเลี้ยงเอาไว้ ก็เลี้ยงไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ได้มาหลายเดือนแล้ว ผมก็ยังมีปลากัดป่านะครับ ที่เลี้ยงไว้อีกหลายสายพันธุ์นะ มีโอกาสนะครับ ก็จะถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน รวมถึงปลาชนิดอื่นๆนะครับ ที่ว่าเป็นปลาสวยงามแต่ว่าไม่ใช่ปลากัดนะครับ ก็มีเลี้ยงไว้ ยังไงจะทยอยลงให้ได้ชมนะครับ ไปเรื่อยๆ ชื่นชอบปลาสวยงามนะครับ ยังไงก็ กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้าผมก็จะนำปลาสวยงามนะครับ ที่ท่านผู้ชมสนใจ และก็ชื่นชอบนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับปลาสวยงามนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าเป็นปลาชนิดไหนนะครับ เดี๋ยวต้องไป หาดูนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ